คือผมกลับชอบนะ ลูกค้าที่ เขากังวล คิดเยอะๆไตร่ตรองเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ายิ่งโลกยุคนี้เนี่ยมันเป็นโลกยุคที่แบบ คนมันเข้าหากันได้ เข้าถึงกันได้ง่ายนะครับ มันเคยมีเคสอยู่เคสหนึ่งลูกค้าผมอยู่ที่ยโสธรนะครับ ผมลงรูป บ้านเขาไป ก็คือลงปกตินั่นแหละนะครับ เสร็จปุ๊บ มีลูกค้าคนหนึ่งโทรมาหาผม เขาบอกว่าเขาอยากไปดูไซต์ เนี่ยที่ยโสธรเนี่ยเพราะใกล้เขาเพราะเขาอยู่ศรีสะเกษ ผมก็บอกว่าผมต้อง ขอโทษด้วย ผมไม่สามารถให้ข้อมูลกับ ลูกค้าได้ เนื่องจากว่าลูกค้าเราทำในบ้านอยู่อาศัย แล้วผมบอกทุกคนนะครับ เวลาขอดูบ้านคนอื่นอะ มันเวลาเราไปบ้านเขาแล้วเขาแบบ มันจะรู้สึกแปลกอะ คือเขาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ การทำธุรกิจของ Chenasupply นะครับ เขาเป็นลูกค้าเราคนหนึ่งแค่นั้นเอง แต่อยู่ดีมีคนแปลกหน้าแวะเวียนเข้าไปหาเขาอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย ผมว่าเขาไม่น่าจะ happy นะ เอาจริงๆ แล้วผมก็จะไม่ทำแบบนี้ แต่คุณเชื่อไหม ว่ามันมีคนทำแบบนี้อยู่ ไม่น้อย คืออย่างนี้ ผมจะอธิบายว่าการที่เวลาคุณจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เงินคุณน่ะอยู่กับตัวคุณน่ะ แล้วคุณต้องเอาเงินไปให้เขาอะ คุณต้องดูว่าคุณเอาเงินไปให้ใคร ถ้าคุณเอาเงินไปให้คนที่เขาแบบไม่มีหลักแหล่ง เขาอาจจะมี คือตัวเขาอาจจะทอถุงมืออยู่ ด้วยเครื่องจักรรุ่นเก่า สถานที่เขาแบบแย่ๆ อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่ ไม่ได้ดูถูก ไม่ได้อะไรทั้งสิ้น แต่คุณอย่าลืมว่าเงินคุณมีค่า แล้วคุณเอาเงินคุณไปไว้กับเขาอะ คุณไม่กลัวเหรอ แต่ปัญหาเนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับคนต่างจังหวัด เพราะอะไรรู้ไหมครับ คนต่างจังหวัดเนี่ย ยิ่งถ้าเป็นคนแบบคนอีสานที่เขาแบบ เป็นพรรคพวกเดียวกัน เวลาเขาพูดภาษาเดียวกัน เขาจะรู้สึก สบายใจ ไว้เนื้อเชื่อใจ หรือแม้กระทั่งเป็นคนใต้ เป็นคนเหนือ พูดภาษาที่แบบเป็นภาษาเดียวกัน สื่อสารกันได้ เขาจะรู้สึกมีความไว้วางใจ ซึ่งโอเคผมก็เข้าใจได้นะครับ แต่คุณรู้ไหมว่า มันเป็นดาบสองคม มันเป็นความอันตราย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอาจจะไว้ใจเขา แต่เขาจะดีกับเราหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ ซึ่งจากประสบการณ์ผมที่ผมรับโทรศัพท์มาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ส่วนใหญ่ ที่โดนหลอกก็เพราะเราไว้ใจเขา นะครับ เคยมีเคสหนึ่งอยู่ที่ภาคเหนือ ลูกค้าโทรมา บอกว่า คือโทรมาหาผมเพราะขอช่างซ่อม ผมก็แจ้งไปตรงๆว่าทางบริษัทเราไม่ส่งช่างออกไปซ่อมเครื่องที่ไม่ใช่เครื่องเรา และพอเขาถามมากขึ้นเขาก็บอกว่างั้นรับซื้อเครื่องมือสองไหม ผมก็บอกผมก็ไม่รับซื้อเหมือนกันนะครับ เขาก็เลยเล่าให้ฟังเขาพูดภาษาเหนือนะครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาไปลงทุน เครื่องอะไรทอผ้าอะไรสักอย่าง ก็โดนหลอกประมาณร่วมๆ2 ล้าน เขาก็แบบแย่มากอะไรเงี้ยจนสุดท้ายขายเครื่องตัวนี้ได้เงินอยู่ประมาณร่วมๆล้าน ไม่วาย มีคนแบบรู้จักกันอะคนสนิทกันเหมือนญาติกันเหมือนอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าเฮ้ยแบบมีเงินเนี่ยไปลงเครื่องทอถุงมือไหม แล้วเดี๋ยวเขาเอาวัตถุดิบมาให้แล้วก็เดี๋ยวเขามารับซื้อด้วย พวกก็เชื่อ ก็จ่ายเงินเข้าไปร่วมๆล้านครับได้เครื่องมาประมาณ15ตัว16ตัว หลายแสนอยู่ 7-8 แสนอะไรเงี้ย หายไปเลย ติดต่อไม่ได้เลย บล็อกเบอร์เลย หายไปเลยอ่ะ แบบนี้นะครับมี อย่าคิดว่าจะไม่เจอกับตัว คนที่ ดูระวังเยอะๆดีแล้วผมชอบแล้วก็นัดเข้ามาที่บริษัทมาดูบริษัทผมมีตัวตนผมบอกทุกคน อย่างเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ย ถ้าใครโทรมาหาผมเนี่ยเบอร์ผมมีมูลค่าผมปิดทิ้งไม่ได้ ผมหายไปไม่ได้สรุปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเอาเงินเราไปไว้กับใครไปลงทุนกับใครเราก็ต้องดูดีๆนะครับ การดูไม่ผิด แต่ก็ควรจะต้องใช้เวลาศึกษากับมันในระดับที่ไม่ต้องมีใครมาเร่งเรา อีกแบบหนึ่งนะคนที่แบบเวลาเราไปถามข้อมูลเขา แล้วเขาก็เร่งจังจะตัดสินใจหรือยังจะซื้อหรือยังเมื่อไหร่ตัดสินใจไปช่วยดูสถานที่ไหม ระวังเถอะครับผมพูดตรงๆนะครับ อันนี้ก็คือข้อเตือนภัยเนื่องจากอะไรรู้ไหม เพราะว่า ข้อมูลของทางบริษัทChenasupplyตอนนี้เนี่ย มันระเบิด ตอนนี้มันคนเข้ามาดูแบบเป็นหลายหมื่น แต่ละคลิป เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะ ข้อมูลก็จะขยายไปวงกว้าง มันเลยก็เลยจะเป็นช่องทางทำมาหากินให้กับคนอื่นด้วย แต่ผมยินดีนะแต่ขอแค่อย่าหลอกกันเพราะผมไม่อยากให้วงการทอถุงมือ ที่ผมรักมากมายและสร้างมากับมือมันจะพังทลายลงไป เพราะคนที่เห็นแก่ได้นะครับฝากไว้นะครับสวัสดีครับ